ใบ้คำห้ามใช้เสียง หมวดสัตว์ เริ่ม อ้าวตอบ
จระเข้
ผิด
ฉลาม
ผิด เอาสัตว์น้ำอ่ะ
สัตว์น้ำ สัตว์น้ำ
ฮิปโปเตมัส ผิดอ่ะปลาวาฬ ผิดอัญญา
ปลาโลมา
ผิด
งู
ผิดปัด
ปลาเอ้ยปลาครับ
ผิด
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ กุ้ง กุ้ง
ไม่มันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วอยู่ๆใครไปอย่างเงี้ย
กุ้งนี่
ไม่ผมไม่อย่างนี้นะ งงเลย
นี่อะไรนี่คืออะไร
งงเลยอะไรกุ้ง
งงเลย
งง
ปากมาเริ่มเพิ่มเลย
กุ้งมีปากด้วยงับกับปับเลย